ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มน้องหนูแย้มนะคะ
ให้มันนะ
วันนี้เมื่อวานแม่ปุ๋ยไปช็อป Daiso มาโอ้โห กล่องใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แม่ปุ๋ยไปซื้ออะไรมาบ้างจาก Daiso นะคะ อันดับแรก อันนี้ก่อน อันนี้เป็นนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยส่วนมากนะคะ กิจกรรมส่วนมากจะเป็นกิจกรรมของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะแม่ปุ๋ยไปครั้งนี้ไม่ได้ไม่ค่อยมีของเล่นเท่าไหร่ อันนี้แม่ปุ๋ยกะว่าจะเอาแขวนเนาะแขวนแล้วก็หาอะไรเป็นตัวอักษร เอ บี ซี หนึ่ง สอง สาม ใส่นี้แล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มล้วงเข้าไปแล้วก็ จับออกมา เป็นรูปอะไรแล้วบอกคุณแม่นะคะ ลองดูสิ ลองดูสิ โอเคค่ะชิ้นที่หนึ่งไปละ ต่อไป โอ้ฮูลาฮูป
หูเรา
แม่ปุ๋ยฮูลาฮูปนะคะ
ลู
เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้ม
ลูลู มา
ต่อ อันเดิมนี่พังไปแล้วเยินหมดแล้วเนาะซื้อมาสองอันฮูลาฮูป ให้หนูยิ้มแย้มต่อ สีอะไรมีสีอะไรบ้าง
ไป มัน มีสีชมพูมีสีชมพู
อ่าสีอะไรอีก
แม่
มีสีฟ้ามีสีฟ้า
อยากคุณแม่
ค่ะอ่าต่อไปให้ภาษาเป็นเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะสร้อย
ใช่ของอะไรเหรอ
ค่ะสร้อย
ฟ้า ฟ้าฟ้า
อ่าเดี๋ยวแม่ขอดูหน่อยวิธีดู
จะแกะ
อันนี้นะคะเป็นสร้อยมีสร้อยมี กำไลแล้วก็มีแหวนเนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะคะอ่าต่อไปเอ๊ะมีอะไรอีกนะ โอ้ลูกแก้ว ลูกแก้วเดี๋ยวอันนี้แม่แกะให้ได้นะคะ
อันนี้เป็นอะไร
ลูกแก้วเดี๋ยวแม่ให้แกะให้ดูเนาะลูกแก้วนี้นะคะแต่เป็นไม่เหมือนลูกแก้วทั่วไปที่แม่ปุ๋ยเคยซื้อมาลูกแก้วมันจะกลมๆเนาะแต่อันนี้มันแบนๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยแกะให้ดูเลยเนาะอันนี้มาให้กิจให้หนูยิ้มหนูแย้มทำกิจกรรมกับกล่องไฟนับเลขบ้างนะคะแต่อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของคุณแม่ด้วยนะคะ
อะไร
เดี๋ยวมันจะเข้าปากไงหนูยิ้มแย้มเผลอเอาเข้าปากติดคอเลย
เหมือนพี่อีคิว
ใช่ค่ะเหมือนพี่อีคิวนะสงสารเนาะโอ
แม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยอันนี้เป็นอะไร
้ เอาเป็นที่ใส่ค่ะ
อีใส่อะไร
เราที่ใส่เก็บลูกแก้วไว้ไงคะอ่ะให้ยิ้ม อันนี้เนาะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยให้ดูใกล้ๆ
แบน แบนแบนแบน
มันจะแบนๆ อืมมันจะแบนๆอ่ามันจะแบนๆค่ะ
มันจะมีหลายสีมากเลยนะ มันจะมีหลายสีมาก
โอ้มันจะมีหลายสีมากเลยเหรอคะ
ทุกทีคุณแม่ใช้ลูกแก้วอะไรทุกที
เอา เป็นลูกกลมๆใช่ไหมคะแต่อันนี้มันเป็นแบนๆเนาะเอาต่อ เอาต่อเป็น tower ได้นับเลขแยกสีได้นะคะ อันนี้หกสิบบาท เมื่อกี้ก็อันละหกสิบบาทหมดเลยส่วนมาก Daiso มันจะหกสิบบาทหมดเลยเนาะอ่ะยิ้มย้ำคะเก็บค่ะ ใส่ค่ะ อ่าใส่แค่กัน มีถุงใส่มาให้ด้วย
แต่ว่ามันหายเราก็เจ็บเจ็บเจ็บ
อ่า
มันก็จะเราก็
ใช่ค่ะ
เจ็บเจ็บ
อ่าโอเค
เขาไม่ใช่มัดมัดได้หรอ
ใช่ค่ะนี่ที่มัดมัดด้วยนะ นี่เก็บก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเรากดถุงอันต่อไป อันต่อไป เดี๋ยวก่อนนะ เอาไหน เอานี้เหรอ โอเคค่ะ อึ๊บ อันนี้เป็นกิ๊บหนีบนะคะ เป็นกิ๊บหนีบให้หนูยิ้มหนูแย้มบีบหนีบกล้ามเนื้อมือ แต่นี้มันน่ารักเพราะว่าเป็นรูปมิกกี้เมาส์ ลองดูสิ อ่ะ อ่าโอเคค่ะ อู้ อู้ ระวังนะคะ ต้องบีบอย่างนี้ค่ะ หยิบออกมาค่ะ ใช้สองมือค่ะ ใช้สองมือค่ะ หยิบออกมา
ที่มันกระดึง
มันน่ารักค่ะ
กระดึงกระดึงกระดึง
หยิบหนีบ
มันกระดึงไปไกลมาก
เอาแยกสีแล้วก็ทำกิจกรรมบีบๆอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ปุ๋ยมีอะไรให้หนูยิ้มแย้ม อ่ะ อันนี้ค่ะเลขอะไรคะ
ไม่รู้
อันนี้เลขอะไรคะ อันนี้เลขอะไรเอ่ย ใครตอบคุณแม่ได้ อันนี้เลขอะไร ยิ้มคะนี้เลขอะไรคะ
แม่อยากเก็บเองอยากเก็บเอง
อ่ะเลขสาม บีบกี่อัน อ่า สามอันค่ะ
เดี๋ยวอยากเก็บเองที่มันกระดึงไปไกลมาก
บีบสามอัน หนูแย้มคะ อันนี้เลขอะไรเอ่ย
เอาสีดำดีกว่า
ได้เลยค่ะ นี่เลขอะไร
นี่เราก็มี
ไม่รู้ เลขสี่นะคะ หนีบกี่อันคะ
ไม่หนีไม่อยากหนีไม่อยากเล่นหนี
หนีบกี่อัน สาม หนีบกี่อัน ถ้าสามต้องหนีบกี่อัน สามต้องหนีบกี่อัน ไม่ยกขาขึ้นไปนะคะ อ่ะ สามต้องหนีบกี่อันคะ สามอัน เอาอีกอันนึง
ยังไม่มีสีฟ้า
อ๋อ ยังไม่มีสีฟ้า โอเค ครบแล้วนะคะ สามอัน อย่างนี้นะคะ เป็นต้นเนาะ โอเคค่ะ
พอแล้ว
เก็บได้เลย อ่ะ เก็บในถุงไว้ค่ะ เก็บใส่ในถุงไว้ เก็บยิ่งเก็บใส่ในถุงไว้ค่ะ ถุงนี้ก็
โอ้ แล้วก็มีเข็มขัดนะ
เก็บตัด
เข็มขัด ขอหน่อย
มีสองอันค่ะ เอานั่งค่ะ
จะเอามันยิ้ม มาบุยมาบุย
เดี๋ยวแม่แกะให้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ
มาบุย เอามันนี
มันมีสองอันอันนี้ค่ะ
้
สองอันมันอยู่ในนี้ค่ะ สองอันมันอยู่ในนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นที่ล็อกเนาะ แต่แม่ปุ๋ยจะให้เอามาเป็นที่ล็อกด้วยในกระเป๋าเดินทาง แล้วก็ให้หนูยิ้มหนูแย้มฝึกการบีบบีบอย่างนี้ค่ะ เพราะกระเป๋าส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางหรือกระเป๋าอะไรอย่างนี้มัน
แม่
มันต้องใช้แบบนี้เนาะ อ่ะ หนูยิ้มหนูแย้มเขาชอบไปบีบที่กระเป๋าเดินทาง แต่แม่ปุ๋ยซื้อมาเพื่อที่
แม่ให้คุณแม่แกะ
เวลาบีบออกอย่างนี้เนาะ อย่างนี้ แล้วก็ให้เอาเขาเอาของใส่ของใส่ แล้วก็บีบอย่างนี้ใส่ตัวเอง
งานไทยเองอ่ะ
ฝึกนะคะได้ค่ะ บีบก่อนนะ บีบยังไง ข้างมือจับอย่างนี้ อ่ะ อีกข้างนึง บีบค่ะ บีบตรงนี้ค่ะ บีบค่ะ บีบ ยิ้ม ยิ้มฟังแม่นะ บีบค่ะ บีบค่ะ บีบสองอันนี้ค่ะ บีบที่มันนูนๆเห็นไหม มันบีบได้ ใช่ แล้วดึงออกค่ะ ข้างนี้ดึงออก กำลังยังไม่พอ ได้ไหมคะ บีบอันนี้นะคะ ดึงออกค่ะ แล้วก็เอาใส่ แล้วก็ใส่ ต้องบีบนะคะ ตอนนี้ต้องฝึก อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ทำยังไม่ได้ อึ๊บ โอเคค่ะ
เอาเข้าอ่ะ
เอาเข้ายาก เดี๋ยวค่อยฝึกไปนะ โอเค ต่อไป เอาอะไรดีคะ อู้ อู้ อันนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ อันนี้ก่อนค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ตะแกรงอันนี้ อย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะหนีบมือนะคะ อันนี้ก่อน หกสิบบาท นี่ เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ย จริงๆอ่ะ เขาทำ เขาเอามาไว้เพื่อสำหรับวางของเป็นกระปุกเกลือน้ำปลาน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณแม่จะเอามาให้หนูยิ้มแย้มทำ ทำกิจกรรมหลายอย่าง นี่คุณแม่ตามหามานานแล้วเจอที่ไดโซะเนาะ ให้เป็นที่ตากผ้า ทำฝึกที่ใช้ไม้หนีบตากผ้า แล้วก็บางครั้งเอาสลามไปสลามมาใส่แล้วมันไหลๆลงใช่ไหมน่า
เมื่อกี้มันกิ้ง
ต้องแกะกาว ต้องกำกันเดี๋ยว
อยากพับ
ไปก่อน อ่ะ
พับ
อ่ะไปก่อนค่ะลูกไปก่อน
พับยังไงเนี่ย
พับ มันพับยากค่ะ เราไม่พับค่ะ เดี๋ยวมันพังค่ะลูก มันพับยาก
ดี
แกะอ่ะ อันต่อไปแล้วยังคะ ไป อันต่อไปแล้วนะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ